พี่สวัสดีฮะนี่อยู่กับฮอน
หนูก็ถ่ายดีๆหนูก็อยู่ข้างหลังพี่ถ่ายอีก
โอเค
หนูถ่ายดีๆเออ
อ้าวคนเล่นเขาเป็นพี่ผมเองครับ
นะครับขายคนเล่น
หน้าคนเล่นโอ้โห
โคตรกากจะเล่น
ครับ
ซูมด้วยซูมด้วย
ฆ่าหกฆ่าหกตายสามนะครับ ตอนนี้ผ่านมา10
โอ้
นาทีครับ
เข้าหกตาสาม
เวลาครึ่งแรกนะ ทีมเขาค่า10ทีมเราค่า11เออทีมคนอื่นค่า11เท่ากันนะฮะ สูสีมากครับตอนนี้ว่าใครทีมไหนจะชนะนะ
โอ้โหซื้อของแล้วโอ้โหว้าไปแล้วโอ้เขาว้าไปไหนแล้วโอ้โห
ถ้าอยากคิว
โอ้มาแล้ว โอ้โอ้
ง่ายๆต้องออกของตามคนนี้นะฮะ
อ๋อใช่แล้ว สุดยอด
ถ้าคุณไม่เห็นผมจะ พี่นี่ผมจะให้ดูเลย
เอาของแบบนี้รองเท้าคาถาฟ้าคาถาสายฟ้าครับแล้วก็มานา2
ตัวอย่าง
ขวด
มานาไม่เกี่ยวนะครับ
มานาไม่เกี่ยวนะฮะ
มานาไม่เกี่ยวกับ
ฮะต่อสู้กันแล้ว
เครื่องวาไม่เกี่ยวนะครับโอ้โห
ดูครับ
โอ้โหมาแล้วโอ้โห
ครับมาครับมาครับ
มากับวอร์เดน
โอ้ไปเลยไปโอ้โห
ทีมไม่มาเลยฮะ เราจะบวกแล้ว
โอ้ไม่มีใครตามมาแล้วโอ้โหมาแล้วโอ้โห
ทีเดียววอร์เดนขี่
โอ้โหโอ้โห
โอ้บอเดน
ท่ามันแรงสุดกลวยมากเลยฮะอ่าฮะแล้วตอนนี้
โอ้โห มัน ลุมสองคนเลยโอ้โหเตะตายลงไปแล้วโอ้ฝีมือจากดีๆมันมาลุมกันนะครับโอ้โหขี้ขลาดมากเลยครับโอ้โห
ตายนะ มันเก่งเกินนะ โอ้โห
นี่ทีมเรา
ในฮาวมันเครียดนะฮะ
นะฮะ
ไม่เหมือนขี้คาดพออะ
อีแน่ น่าฮะในฮาวตายไปแล้วนะครับ
ใช่โง่มากเลยนะฮะ
ในฮาวตายไปอย่างงงงเบยเบยฮะ
ผมป้อมจะพังแล้ว
นี่คลิปครับคลิปกวนตีนมากเลย
คลิปครับดูป้อมครับเลือดป้อม
เลือดป้อมเลือดป้อม
เลือดป้อมครับแค่นี้เองนะครับ
จากรอเต็มเต็มเหลือแค่นี้เอง
โหใครวะ
อู้ตัวซอมบี้มาโอ้โหเกิดแล้ว
เอาเกิดการโบแล้วครับเกิดการโบขึ้นเกิดการโบขึ้นมาเกิดการโบโอ้โห
เกิดกระบอด โอ้โหโอ้โห
หมาไม่หนีไปก่อนนะ
หนีไปก่อนเลยครับโอ้โห
หมามันกลัว
หนีไปก่อนนะ
หมา มันกลัวมือยักษ์
กว่าเหมือนหมาจริงเลยครับโอ้โห
ยืนตีชีพไม่ต้องกลัวชีพกาก ชีพป่าไม่ใช่ชีพคน
<laughs>
โอ้โห
ตีคอ
ตั้งหน้าตั้งตาโอ้โหตัวเชี่ยเลยโอ้โห โอ้
โห
สี่คนมาทางบนกันเต็มเลย
อันติ เวล2นี่นะฮะ
พี่เขาจะบอกเลยนะวิธีเล่นฮอนอะทำยังไงรู้เปล่า
ล่างครับล่างครับ ล่างฮะ
ก่อนแรกเรามี5คนใช่เปล่าพี่ไปกลางหนึ่งใช่เปล่าล่าง2บน1อีกคนหนึ่งที่เหลือก็คือในป่า
ใช่ซูมปลาถ้ามันมายีบตรงตี ทีเดียวหัวแรก
โอ้เดินไปไหนแล้วโอ้โห
จะเป็นเลนล่างนะครับ
โอ้ไปเลนล่าง ตัวหายไปแล้ว เนี่ยโอ้โหเป็นฟินวิชั่นเวิร์ดครับ เขาพี่ของผมปรับแบบดูดาวอวตารได้นะครับแล้วก็ปรับยังไงไม่รู้ครับอยู่ดีเลือดกลายเป็นสีเหลืองทีมมันเป็นสีน้ำเงินครับ โอ้
โอ้
มีไอเทมสุ่มให้ครับ
บวกครับ ตอนนี้ก็เกิดอาการบวกขึ้นมา
อาการว่าโอ้โหมี
ทันในทันทีนะ
โอ้วอร์เดนหนีนะครับโอ้โห
รอรับครับ โอ้โหไอ้สัส
โอ้โห ลาดไม่ได้แล้วครับโอ้โห
รัดไม่ได้ครับ มันเร็วเกิน
รอละ
มากันสองคนอีกแล้วหนีก่อนเลย
มาแล้วครับวิ่งหนีครับ
เมื่อกี้พี่บอกว่าบอเด่นที่ไหนวะ ไม่ใช่บอเด่น
วอร์เดน
บวกไหมบวกไหม
บอเด่นตัวนั้น
สนใจบวกไหมครับสนใจไหม
ขวาง
เนาะ
สนใจไหมสองแชมป์หนึ่งสองแชมป์หนึ่ง
ไป ลุยเลยพี่
ผู้ชื่อผิดนะครับตัวเมื่อกี้ไม่ใช่วอร์เดนครับผมไม่รู้จัก โอ้โซมาแล้วครับโอ้โหโซมาแล้ววอร์เดนกระโดดดึงดึงอยู่นะครับโอ้โห
เนี่ย
ดูอย่างจังนะครับโอ้โห
เรากำลังตัดสินใจครับใครจะได้รับวะใครจะได้รับรูนไปนั่นเองนะครับ
ลุมเลยไหม
ฮะวาเดนได้รับรูน
อ๋อวอร์เดนได้รับไปนะครับ โอ้โหพวกอู้หมามาแล้วโอ้โหหมาวิ่งมาเลยหมาวิ่งมาหมากลัวครับหมาหนีก่อนเลย
โอ้ยิงมาเลยฮะโอ้โห
หมากลางครับ
โอ้โหแม่งรัดคลิปไม่ได้ครับ
โอ้โอ้โอ้หนีก่อนครับโอ้โห
ตายแล้วนะ
หนีไม่ทันครับตายเลย
โอ้โหยังเจ๋ง
โอ้โหยังเจ๋ง
กรุณาเบาหน่อยครับ
จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับบ๊ายบายอะไร
ไม่ แม่ยังไม่จบ
บ๊ายบายจุ๊บ